พริกบูแม่ฝากด้วยนะลูกนะ ไปไปพริกบูดูงานให้ให้ยายหน่อยลูกเอ้ย
จะยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
คือคุณ
หมอครับ
เออเป็นหมอทำขวัญ
หมอแล้วก็วันนี้ขออนุญาตนะฮะมี คนใหญ่คนโตมาด้วย
ใครคะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับอ่านะ ใครเข้ามารายงานตัวเลยเคาะใจและงานตัวมาเลยนะ โอเคโอเค อยู่งานบวชวันนี้อยู่งานบวช เปิดประเด็นเลยนะนะเข้ามาเลยนะ
เอ่อคุณว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
จะเคลียร์ประเด็นนะไอ้เรื่องเรื่องที่รับงานมานะและจ่ายผมครึ่งเดียวนะห้าแสนนะนะ สะพานพระรามเจ็ดนะ
เออ
เอ่อ
งานอื่นก็ไม่เล่นเนาะมาเล่นงานใกล้ๆบ้านด้วย
อ่ะ เออ พูดไปก่อนเดี๋ยว พี่ไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง
ครับ อะไรนะฮะ
เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปนะ
เอ่อ รีบลงไวๆนะฮะ
อ่า
เผื่อเขาจะตามตัวเจอ
ผมพร้อมเคลียร์นะพร้อมเคลียร์ อย่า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 มาอย่างนี้นะผมผมไม่ชอบนะถ้าจะฟ้องฟ้องได้เลยนะนะฟ้องผมฟ้องผมได้เลยนะนะ
เอ่อ
อ่า
กราบเรียนไปทางไลฟ์สดทางบ้านนะครับ
อ่าไม่ได้มาไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่หนุ่มพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่มลง
ถ้าจะ หนุ่มเดี๋ยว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  หนุ่มไหนฮะเนี่ย
อ้าวพี่หนุ่มไง
หนุ่มไหนฮะ
หนุ่มกะลา
หมอไม่ชอบฟังเพลง
อ้าวไม่ชอบเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เองนะเดี๋ยวผมเคลียร์เองผมเคลียร์เอง
ครับ ถ้าเกิดเรื่องอะไรไอสัตว์นี่คนเดียวเลยนะฮะ
ผมเคลียร์ประเด็นผมเคลียร์ประเด็นอ้าวผมมางานบวชนะผมมางานบวชทำไมอะผมผมมาช่วยงานบวชมางานบวชไม่ได้ไงฮะ
หมอไม่เกี่ยว เอ้ย
อ่ะ
หวานบอกให้พี่กันลงไลฟ์ก่อนได้ไหม
ลิเก อ่ะผมมาเคลียร์ผมได้เลยผมมาเคลียร์กับผมได้เลยนะนะ ผมอยู่บ้านบ้านเบลบ้านเบลนะบ้านน้องเบลบ้านน้องเบลมาเคลียร์กับผมได้เลย
โอ้ เข้ามาไม่ทันไรก็จะตายซะแล้ว
แป๊บหนึ่ง อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญพี่กันจอมซนเข้าก่อนครับ
อ่ะ โอเคโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้างานบวชแล้วนี่นี่อยู่งานบวชนะวันนี้ไม่มีอะไรมามาช่วยงานมา
ไม่ต้องแพนกล้องมาทางผมฮะ
มาช่วยงานบวชนะ
ไม่ต้องแพนกล้องมาทางผม
มาช่วยงานบวชนี่นี่นี่ นี่อ่าโอเคไปมา
เมื่อไหร่ไอ้เฮียนี่เขาจะเน็ตหมดสักทีเด้อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าผมอยู่ที่เวทีศรรามอ่ะรู้นะนะทุกคนแสดงว่าทุกคนเคยดูศรรามนะนี่อยู่ศรรามศรรามเลิกดึกโอ้ยเฮียปิดไลฟ์
เดี๋ยวใจเย็นดิ เขาก็แค่คอมเมนต์
อ่ะ
เออ
อย่าไปสนใจเขา
ปิดก่อนปิดก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมไป
เอาปิดแล้ว
ไปไลฟ์ในงานบวชก่อนโอเคโอเค
อย่าอย่าไปสนใจคอมเมนต์ดราม่าครับข้ามไปครับ
ไปปิดไลฟ์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์ใหม่ที่สอนอ
เออ
คุณหมอขา
วันวันดูแลพี่กันดี
เชิญเชิญเลยค่ะ
อ่าหมอไม่ได้มาคนเดียว
เอาหมอมากับใครเออคือดิฉัน
มา มาทั้งครอบครัวเลยฮะ
มาทั้งครอบครัวเลยจ้า
ครับผมเอ่อเมียหมอที่รัก
ค่ะ โอ้ พี่ทะลัก พี่ทะลักมากเลยค่ะ หมอหมอชื่ออะไรคะ
อ๋อช่วงนี้จะไปไหนมาไหนก็ลำบากหน่อยเป็นคู่กันครับ
คู่กันเลยเหรอคะ
ผม หมอ
หมออะไรคะ
หมอโตแล้ว
หมอ หมอโตแล้ว
หมอโตแล้ว
แล้วแล้วนู่นก็
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูไม่ชอบเลยนะเรื่องเนี้ยคุณแม่นี่ไม่ปลื้มเลยนะหาว่าหนูมีซิลิโคนซิลิโคนอะไรเนี่ย
อ่าแล้วที่มันตรงๆออกมา
เอาที่ไข่ดันครับ
โอ้โห
อ่ะคุณลูก
ถ้าเป็นไปได้เชิญเชิญหมอนะครับเชิญทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อันนี้ผู้ชาย ครับผม อ่าเชิญเชิญเชิญครับ อ่าดูแลด้วยนะฮะพี่จะนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย
คุณพี่ในที่นี้ที่ไหนเนี่ยทำไมรีบมาจัง
นะ ก็รับงานไว้แล้วไง
รับงานทำไมรีบมาไม่บอกล่วงหน้าหนูเลย
มันจะได้เวลาแล้ว
หนูก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จหน้าเนิร์ก็เลยไม่ได้แต่งเนี่ย
โอ้ที่รักเดี๋ยวมาแต่งงานนี้ได้นะเดี๋ยวเข้าไปดูงานก่อน
หนูไม่ชอบนะหนูไม่ปลื้มนะเดี๋ยวหนูไปงานต่อ
เอาหน้าเอาหน้า เอานะ เดี๋ยวคืนนี้นั่งเก้าอี้พี่
เก้าอี้อะไรเหรอ
มาโยกเลยเหรอมาโยก
ไปไปไป
อ่ะเชิญพนักงานครับดูแลด้วย
เคลียร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ